พาไปนั่งรถสิบล้อกับอาจารย์เต๋าหน่อยพี่น้อง โอ้ นานแล้วเนี่ยไม่เคยได้นั่งรถสิบล้อเลยครับ เดี๋ยวลองไปขึ้นกับจารย์เต๋าดูสิ มันจะน่านั่งหรือเปล่าสิบล้อนี่ เดี๋ยวพาไปชมภายในพี่น้อง จารย์เต๋า มาขึ้นมาเรียบร้อยเพื่อนๆนี่ บรรยากาศหน้ารถสิบล้อนานๆจะได้นั่งสิบล้อครับ
เดี๋ยวเมียบอกตาย
จารย์เต๋า <laughs> นี่ โอ้
เนี่ยดินด่วนมา
อ๋อ ไปเข้าฝั่งนู้น จะกลัวเมียเห็นทำไมนี่ คนทำงานทำการเนาะพี่เต๋าใช่ไหม เอ้ยนี่เขาจะได้รู้นี่ หลังรถไม่มีอะไรแล้วพี่ นี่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  โอ้ พาชมภายในรถสิบล้ออาจารย์เต๋าพี่น้อง โอ้ อันนี้นอนได้เลยนี่พี่เต๋านี่เนาะ โอ้โห ไว้วิ่งอ้อยนี่ นอนหน้ารถสบายครับ เมียไปด้วยไหมเวลาวิ่งอ้อยพี่ ไม่ไป แล้วใครไป ไปคนเดียวเนาะ ไปคนเดียว ไปคนเดียวครับ <laughs> ไม่มีใครนะ หยอกเล่น พาชมบรรยากาศหน้ารถสิบล้อพี่น้อง นั่งแอร์เย็นๆครับ คลิปนี้นั่งหน้ารถก่อนนะ สักชั่วโมง <laughs> โอ้ กระจกหน้าพี่เต๋าทำไมมันลาย
มีน้ำ
เป็นคราบ โอ้
บ้านเขาเดินป่าอยู่
<laughs> อันนี้ไปกลับทุกวันเลยบ่พี่เต๋า
ผมไม่เอารถจอดไว้
เอารถจอดไว้นี่ แล้วกลับกับใครที่นี่
มอไซค์มา
อ๋อ วันนี้ห่อข้าวกับอะไรพี่ เมียห่ออะไรให้พี่
ครับ ปลาทอด
ปลาทอดเนาะ วันนั้นผมมาลงปลาก็ไม่ได้ โอ้ ได้นิดเดียว ปลานิลตัวเท่านี้พี่เต๋า 4 นิ้วนี่พี่ ไปแล้วพี่น้อง บรรยากาศหน้ารถสิบล้อครับ
บ้านเนี่ย บ้านมันหนึ่งสองเที่ยได้ปลาเนี่ย
นี่
ตอนเที่ยง ไอ้พวกเราเขียวหวาน
อันนี้ slow slow ยังพี่นี่
นี่เกียร์หนึ่งธรรมดา
หนึ่งธรรมดาเนาะพี่เต๋าเนาะ
1 โล
1 โลธรรมดา
บ่ได้ใส่
โอ้ถือว่าขึ้นสบายเนิบๆครับนี่เรื่อยๆครับ จานเต๋ารถแรงเขยสลาสูงพี่น้อง ทีมงานสลาสูงนี่มีกี่คันพี่เต๋ามาวิ่งนี่
สองคันก็
สองคันครับ
คันนั้นเคยเสาตรงนี่แหละรถอีกนะ
คันไหน
เมกา
เมกาเหรอ โอ้ดูอ้วนมันสบายแท้นี่
เฮ้ยมึงยกมั่ว
กี่เที่ยวกี่เที่ยวกี่เที่ยว
ที่เสามันยกมั่วมั่ว
ดูการสับเกียร์ของอาจารย์เต๋าโอ้ โอ้ฟอร์ดใครนี่ฟอร์ดคนดังเลยนี่ฟอร์ดคนดังเลยนี่ <laughs> พาไปชมบรรยากาศ พื้นที่เทดินของรถ10 ล้อเพื่อนๆอาศัยมากับอาจารย์เต๋าครับ โอ้สภาพภายในยังเปรี้ยอยู่เลยนะพี่สาวคอนโซลนี่คอนโซลอะไรยังดีอยู่เลยเนาะ
ได้ติดตาม
อันนี้กี่ปีแล้วนี่พี่เต๋านี่
หัวซื้อมา
เพิ่งซื้อมา
ซื้อมาแล้วหน่อยได้ปีเดียวเลย
สภาพดีหัวนิ่มดี ไม่มีเสียงกรอกแกลก
ผมมีหกล้อผมขายหกล้อ
อ๋อเดิมทีเป็น6 ล้อบ่ขาย6 ล้อจัด10 ล้อเลยครับ จานเต่า